วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำบะหมี่ไก่เผ็ดกิมจิหน้าหมูสามชั้นเกาหลี เมนูง่ายๆ สามารถทำทานได้ที่บ้าน มาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยจ้า เริ่มหมักหมูก่อนนะคะ ใส่หมูสามชั้นสไลด์ลงไปตามด้วยโคชูจังค่ะ แล้วใส่น้ำผึ้งตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว จากนั้นใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน พักส่วนผสมที่คลุกเสร็จเอาไว้ จากนั้นเตรียมเตาย่างค่ะ ใช้ไฟปานกลาง อย่าใช้ไฟแรงนะคะ จากนั้นนำหมูลงไปย่างได้เลย คอยพลิกกลับด้านไปมาจนหมูสุกทั่วกันทั้งชิ้นค่ะ เมื่อเนื้อหมูสุกแล้วใช้กรรไกรตัดหมูเป็นชิ้นๆ แล้วผัดบนเตาย่างอีกครั้งหนึ่ง เมื่อย่างหมูเสร็จก็ไปเตรียมเส้นกันต่อ ตั้งหม้อใส่น้ำ 600 มิลลิลิตร แล้วเปิดไฟต้มให้น้ำเดือด จากนั้นนำซัมยังบูดักรสฮอตชิคเก้นกิมจิราเมน1ซองใส่ลงไปต้มในน้ำเดือด จับเวลาต้ม 5 นาที ในระหว่างที่ต้มให้คนเบาๆให้เส้นกระจายตัวด้วยค่ะ เมื่อครบเวลานำหม้อไปรินน้ำออกให้เหลือน้ำในหม้อแบบขลุกขลิกนะคะ เสร็จแล้วใส่ซอสเผ็ดที่ได้มาในซอง และกิมจิอบแห้งลงไปค่ะ แล้วคลุกเคล้าเส้นบะหมี่กับซอสให้รวมกันแบบนี้เลย เสร็จแล้วเทใส่ลงจานค่ะ เมื่อเตรียมเส้นเสร็จเราก็จะใส่ท็อปปิ้งของเราลงไปนะคะ ก็คือหมูสามชั้นย่าง ใส่ลงไปเยอะๆเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าบะหมี่ของเราอร่อยเผ็ดเส้นเหนียวนุ่มมีรสเปรี้ยวนิดๆจากกิมจิ ยิ่งทานกับผักสดๆยิ่งอร่อยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ